สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ด พี่ใหญ่หลิงเทียนช้าก่อนต้วนหลิงเทียนพึ่งทะยานร่างขึ้นไปได้ไม่ทันไรกลับถูกหานเฉวียนในเหินตามมาพร้อมตะโกนรั้งเอาไว้ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนสงสัยคิดไถ่ถาม เหมียวใหญ่มานี่น้ำเสียงของหานเฉวียนในพลันดังกระดังวานก้องไปในหุบเขาทั้งยังดังสถานไปตลอดแนวสันเขาไก่ฟ้า ถึงแม้ว่าสันเขาไก่ฟ้าจะมีขนาดกว้างใหญ่มโหฬารทว่าเสียงที่ผสานไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดของหานเฉวียนนี่ยังดังไปทั่วทุกซอกทุกมุม ครืนนน เพียงเวลาไม่กี่อึดใจปรากฏร่างมหึมาปานขุนเขาห่อตะบึงมาด้วยความฉับไวดิ่งทะลวงเมฆหมอกลงมาหยุดตรงหน้าต้วนหลิงเทียน แน่นอนว่าร่างมหึมานี้ย่อมเป็นพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรา จริงสินะข้าก็ลืมเจ้าตัวใหญ่นี่ไปซะสนิทเลย ต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆหลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนกับหานเฉวียนนี่ก็ขึ้นไปนั่งบนหลังของพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรก่อนที่จะให้มันรีบพุ่งตามทุกคนออกไป และด้วยความเร็วของพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรเพียงเวลาแค่ไม่กี่ลมหายใจกลุ่มต้วนหลิงเทียนก็ติดตามผู้คนทั้งสิบสองคนเบื้องหน้าได้ทัน ในตอนแรกเมื่อทั้งสิบสองคนเห็นสัตว์สูรตัวเขื่องปานภูเขาไล่ล่ามาพวกมันก็หวั่นหวาดคิดในใจกันไปว่าคงไปเผลอล่วงล้ำอาณาเขตอะไรเข้าจนสร้างความไม่พอใจให้แก่มันและทั้งหมดก็เตรียมผนึกกำลังรับมือสัตว์อสูรตัวเขื่องดังกล่าว น้องชายหลิงเทียนดวงตาตงหมิงนับว่าแหลมคมไม่น้อยกลับสังเกตเห็นต้วนหลิงเทียนขี่อยู่บนหลังสัตว์อสูรตัวเขื่องได้อย่างรวดเร็วทำให้มันโล่งใจไปไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนยิ้มให้ตงหมิงบางๆก่อนที่จะพยักหน้าเฮ้พี่ตงไม่มานั่งด้วยกันเล่า มันยังเหาะไวกว่าท่านอีกนา อย่างไรก็ตามตอนนี้ตงหมิงถึงกับตะลึงค้างราวกับจะกลายเป็นหิน นะน้องหลิงเทียนสัตว์อสูรปีศาจตัวนี้นี่คงไม่ใช่พยัคฆ์อัคคีไตรเนตรสัตว์อสูรปีศาจผู้พิทักษ์ประจำจักรวรรดิศิลาทิมินของพวกเราหรอกนะ ตงหมิงกลืนน้ำลายดังเอื้อกล่าวถามออกมาอย่างยากจะเชื่อ อ่ามันเป็นตัวเดียวกันนั่นล่ะต้วนหลิงเทียนพยักหน้า ตงหมิงตกใจอย่างหนักเมื่อได้ยินคำนี้ ในฐานะที่เป็นคนของจักรวรรดิศิลาทิมินตงหมิงรู้ดีว่าพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรมีความหมายกับจักรวรรดิศิลาทมินมากแค่ไหน คนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิศิลาทิมินแน่นอนว่าย่อมเป็นอ๋องยงและผู้ที่มีฝีมือลดหลั่นลงมาย่อมสมควรเป็นตัวตนระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่เก้าของตระกูลราชวงศ์และก็พยัคฆ์อัคคีไตรเนตรอันเป็นสัตว์อสูรปีศาจผู้พิทักษ์ตัวนี้ อะไรสัตว์อสูรพิทักษ์จักรวรรดิสารตอนนี้มีหลายคนที่สมองอื้ออึงปานถูกอะไรหวดตีศีรษะ กระทั่งสัตว์อสูรพิทักษ์จักรวรรดิศิลาทิมินยังถูกพวกเขายึดมาขี่เช่นนี้หรือตอนนี้หลายคนอดไม่ได้ที่จะคิดแบบนี้ในใจ แต่เท่าที่พวกมันห่วงความแข็งแกร่งของดารุณีน้อยนั่นก็น่ากลัวนักและสิ่งที่นางกระทำก็ไม่น่าประหลาดใจสักเท่าไหร่ ด้วยความแข็งแกร่งของดารุณีน้อยนั่นแน่นอนว่าคงไม่เห็นจักรวรรดิศิลาทิมินอยู่ในสายตา ถึงแม้นางจะเอาสัตว์สุรพิทักษ์จักรวรรดิศิลาทิมินมาขี่อาศัยแบบนี้กระทั่งยึดเป็นของนางเอง ทางจักรวรรดิศิลาทีมินก็คงไม่กล้าจะคัดค้านอะไรแม้แต่คำเดียว ภายใต้การชักชวนของต้วนหลิงเทียนไม่นานตงหมิงก็ได้มานั่งบนหลังพยัคฆ์อัคคีไตรเนตระด้วยแม้จะกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่บ้างแต่สุดท้ายก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมา อาวุโสหูตอนนี้เองตงหมิงก็หันไปส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดเรียกชายชราในชุดครามหมายให้อีกฝ่ายมานั่งด้วยกัน ทว่าชายชราเพียงส่ายหน้าปฏิเสธความปรารถนาดีของตงหมิง เรื่องตลกอะไร มันเพิ่งสร้างความบาดหมางกับทั้งสองคนมาหยกหยก ตอนนี้ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องน่าละอายที่มันต้องบากหน้าไปนั่งบนหลังศัตรูภาษาจีจาของอีกฝ่ายด้วยซ้ำหากมันนั่งไม่พ้นมันได้ถูกทุบตีจนตาย เพราะตอนนี้มันยังสัมผัสได้ถึงสายตาปฏิปักษ์ที่มองเขม็งจากดารุณีน้อยชุดเหลืองนั่นได้ชัดเจนไม่รู้นางจะมองมันทำอะไรนักหนา แล้วเวลาก็ผันผ่านไปอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามกระบี่ยกที่พุ่งเต้าตั้งฟ้ายังไม่มีทีท่าว่าจะลดความเร็วลงแม้แต่นิดเดียว โอ้ยขุมทรัพย์ของราชันกระบี่มันอยู่ที่ใดกันแน่ สามวันต่อมามีหลายคนที่ทนไม่ไหวจำต้องอดครวญออกมา ต่อให้จะหล่อหลอมมาจากเหล็กแต่ต้องมาเหินบินติดต่อกันด้วยความเร็วสูงเป็นเวลาสามวันสามคืนแบบนี้ยังต้องเหนื่อยล้าอยู่บ้าง หลายคนหันมามองกลุ่มต้วนหลิงเทียนที่นั่งบ่มเพาะพลังอย่างสบายใจเฉิบบนหลังพยัคฆ์อัคคีไตรเนตระด้วยความอิจฉาทั้งหลายเองก็ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าโดดไปนั่งบนหลังพยัคฆ์อัคคีไตรเนตระและเอนหลังสักคราดื่มสุราสักไห แต่พวกมันไร้ความกล้าที่จะกระทำเช่นนั้น ผู้ใดจะไปรู้ว่าดารุณีน้อยในชุดเหลืองนั่นจะจับพวกมันแช่แข็งหรือไม่หากพวกมันกระทำเช่นนั้น เมื่อนึกถึงสี่คนที่ตกตายด้วยน้ำมือดารุณีน้อยเมื่อสามวันก่อนพวกมันยังกลัวจับใจ ฮู้ต้วนหลิงเทียนที่นั่งขัดสมาธิบนหลังพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรค่อยๆตื่นจากภวังค์บ่มเพาะแววตาทอประกายระยับออกมาทันใดในที่สุดระดับบ่มเพาะของข้าก็มาถึงจุดรอคอยที่จะทะลวงไปยังอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สองสักทีถึงเวลาที่ข้าจะใช้ผลวิญญาณธรรมชาติแล้ว พร้อมกันกับที่คิดเช่นนี้ต้วนหลิงเทียนก็สะบัดมือเรียกผลวิญญาณธรรมชาติที่มีลักษณะโปร่งแสงทอประกายระยับออกมา กลิ่นหอมหวนยังโชยฟุ้งออกมาในบรรยากาศ ผลวิญญาณธรรมชาติหานเฉวียนได้มองไปยังผลไม้วิญญาณในมือต้วนหลิงเทียนและรู้ได้ทันทีว่าเป็นผลอะไรแม้จะประหลาดใจเล็กน้อยแต่นางก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะสำหรับนางแล้วผลวิญญาณธรรมชาติมันไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง แต่หานเฉวียนนี่ไม่สนใจไม่ใช่ว่าคนอื่นจะไม่สนใจเหมือนนาง ตอนนี้ทุกผู้คนรวมถึงตงหมิงล้วนจับจ้องไปยังผลวิญญาณธรรมชาติในมือต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาร้อนแรง หากไม่ใช่เพราะด้วยความหวาดกลัวต่อสาวน้อยนางนั้นพวกมันอาจจะลงมือแย่งชิงผลวิญญาณธรรมชาติในมือต้วนหลิงเทียนมาแล้ว ผลวิญญาณธรรมชาตินับว่าเป็นผลมวินที่มีประโยชน์ต่อผู้ฝึกยุทธในระดับอย่างรู้ธรรมชาติไม่น้อย ต่อให้เป็นผู้ฝึกยุทธอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่เก้าที่กินมันลงไปก็ยังช่วยเหลือในการบ่มเพาะได้พอสมควร นอกจากหานเฉวียนนี่แล้วทุกคนเองก็ยังเป็นเพียงยอดฝีมือในระดับอย่างรู้ธรรมชาติเท่านั้น สายตาของทั้งหลายถึงได้แดงขึ้นมาด้วยความโลภขณะมองไปยังผลวิญญาณธรรมชาติในมือต้วนหลิงเทียน จี๊ดดดฟออฟอฟันไม้เอกออ่างออ่างออ่าง กระทั่งเสี่ยวจินและเสี่ยวเฮยกับเสี่ยวไป ที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อต้วนหลิงเทียนกับหานเฉวียนในก็ยังกระวนกระวายตื่นเต้นไม่น้อยแต่ละตัวส่งสายตาปิ๊งปังอยากจะกินจากในแขนเสื้อ ภายใต้ทุกสายตาของผู้คนที่จับจ้องมองมาต้วนหลิงเทียนค่อยๆยกผลวิญญาณธรรมชาติขึ้นมากัดคำหนึ่งแล้วก็กัดต่ออีกไม่กี่คำ สุดท้ายก็กลืนลงไปหมดสิ้น กระแสพลังอุ่นร้อนไหลผ่านลำคอลงไปในท้องของเขา ต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงกระแสพลังอุ่นร้อนอันสุดไพศาลที่เกิดจากอำนาจสรรพคุณของผลวิญญาณธรรมชาติได้กระจ่างชัด ผลวิญญาณธรรมชาตินี้เป็นผลไม้วิญญาณที่เขาได้รับจากเจ้าหอรวมสมบัติเซี่ยงอิงจากหอรวมสมบัติสาขาประจำเมืองหานเหอแห่งราชอาณาจักรต้าน ที่เขายังไม่กินมันก่อนหน้านี้เพราะเขากำลังรอช่วงเวลาที่เหมาะสม ถึงแม้ว่าสรรพคุณของผลวิญญาณธรรมชาติจะไม่ใช่ผลไม้วิญญาณระดับต้นๆในบรรดาผลไม้วิญญาณสำหรับผู้ฝึกยุทธอย่างรู้ธรรมชาติแต่ก็นับว่ามีค่าต่อผู้ฝึกยุทธอย่างรู้ธรรมชาติขั้นแรกมหาศาล หลังจากที่ตัดผ่านมายังอย่างรู้ธรรมชาติได้ต้วนหลิงเทียนก็เลือกจะประวิงเวลาไม่กินมันลงไปก่อนเพราะเขาจะรอให้สั่งสมพลังได้มากพอจนมาปริ่มๆคอขวด อันเป็นจุดรอคอยของอย่างรู้ธรรมชาติขั้นแรกที่จะทะลวงไปยังขั้นที่สอง นี่เพื่อให้เขากินผลวิญญาณธรรมชาติลงไปแล้ว สามารถทะลวงด่านได้ถึงสองขีดขั้นในระยะเวลาที่สั้นที่สุด เขาตั้งใจจะทะลวงไปยังด่านอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สาม หากไม่ไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนคงกินผลวิญญาณธรรมชาติไปตั้งแต่ตัดผ่านมาระดับอย่างรู้ธรรมชาติแต่แรกแล้ว ต้วนหลิงเทียนเองก็รอคอยเวลานี้มานานดั่งคำกล่าวเหล็กกล้าดีเก็บไว้ตีมีดแกร่ง หลังจากที่กินผลวิญญาณธรรมชาติไปแล้วต้วนหลิงเทียนก็เริ่มหลับตาบ่มเพาะพลังต่อ ส่วนเรื่องไล่ตามกระบี่หยกไปยังขุมทรัพย์ราชันกระบี่นั้นต้วนหลิงเทียนไม่ได้กังวลอะไรเพราะเขากำลังขี่หลังพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรอยู่ สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ก็คือตั้งใจบ่มเพาะพลังอย่างเต็มที่และดูว่าเขาจะสามารถทะลวงไปยังด่านอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สามได้ก่อนเข้าขุมทรัพย์ราชันกระบี่หรือไม่ วิชาก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามรูปแบบมังกรทพี โดยไม่รู้ตัวต้วนหลิงเทียนก็ทุ่มสติจมจ่อมลงในภวังค์บ่มเพาะขนหมดสิ้น เวลาไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน กระบี่หยกที่เหินบินแหวกฟ้าเบื้องหน้า ก็ราวจะไร้วันเหน็ดเหนื่อยมันเหินบินไปเรื่อยโดยที่ความเร็วไม่ตกลงสักนิด เพียงพริบตาเดียวเวลาก็ผันผ่านไปอีกหนึ่งเดือน ในตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนที่นั่งขัดสมาธิบ่มเพาะพลังอยู่บนหลังยักษ์อัคคีไตรเนตรก็บ่มเพาะพลังมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ฮู้ไม่นานต้วนหลิงเทียนที่บ่มเพาะมาทั้งเดือนก็ลืมตาขึ้นมาในแววตาสุกสกาวพร่างพราวดั่งดาวประกายพรึกพ่นลมหายใจขับสิ่งสกปรกออกมาในคราเดียวกัน ในที่สุดใบหน้าต้วนหลิงเทียนเผยรอยยิ้มสดใสเจิดจ้าปานแสงตะวัน อย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สาม เขาทะลวงผ่านเรียบร้อยแล้ว ในวินาทีที่สัมผัสได้ถึงพลังงานต้นกำเนิดที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลในร่างโดยเฉพาะเมื่อใช้สำนึกสติลงไปดูวิญญาณแรกกำเนิดในจุดตันเถียนที่ตอนนี้เริ่มปรากฏร่างชัดเจนขึ้นกว่าเงาร่างในตอนแรกต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะมีอารมณ์ฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้ง การที่พลังความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นทำให้ต้วนหลิงเทียนได้กำลังใจรวมทั้งความมั่นใจกลับคืนมา หลังจากที่ก่อนหน้าความเชื่อมั่นทั้งหลายแหล่ได้ถูกหานเฉวียนได้ฉีกทิ้งไปมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่หลังจากที่เขาตัดผ่านระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สามได้เขาสามารถปล่อยวางและปล่อยให้มันผันผ่านไปได้อย่างไม่คิดติดใจหรือท้อแท้อะไร ทุกผู้คนย่อมมีโชคชะตาและหนทางของตัวเองแตกต่างกันไป เช่นเดียวกันกับหานเฉวียนในการที่ระดับพลังบ่มเพาะของนางสูงล้ำขนาดนี้ทั้งหมดทั้งมวลล้วนมาจากพื้นหลังอันพิเศษของนางในอดีตข้ายังคงประเมินพื้นหลังและแรงสนับสนุนของตระกูลหานเฉวียนในต่ำไปต้วนหลิงเทียนหันไปมองหานเฉวียนในที่นั่งหลับตาใกล้ๆเขาพร้อมทอดถอนใจในตอนนั้นข้าคิดว่าพลังอำนาจของนางคงเพิ่มพูนมหาศาลด้วยการใช้ผลไม้วิญญาณล้ำค่ามากมายเท่านั้น แต่จากการที่นางครอบครองใช้ออกด้วยแนวคิดน้ำแข็งเช่นนี้บางทีตระกูลของนางคงมีกระทั่งเศษแนวคิดให้นางใช้อย่างล้นเหลือ เศษแนวคิด ภายในทวีปเมคาล่องแห่งนี้เศษแนวคิดยังมีค่ามากยิ่งกว่าผลไม้วิญญาณเสียอีก เมื่อผู้ฝึกยุทธในทวีปเมคาล่องฝืนจนมาถึงด่านธรรมชาติทั้งหลายจะสัมผัสได้ถึงพลังก่อนที่จะเริ่มทำความมอเข้าใจในมโนทัศน์ของพลังธรรมชาติอันเรียกว่าแนวคิดกล่าวได้ว่าพลังถือเป็นหลักฐานของแนวคิดก็ว่าได้ เมื่ออยู่ในระดับอย่างรู้ธรรมชาติผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ก็จะเริ่มทำความเข้าใจแนวคิดกันทั้งสิ้น จากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดต้วนหลิงเทียนย่อมรู้กระจ่างแจ้งดีคำว่าแนวคิดที่ผู้ฝึกยุทธยังรู้ธรรมชาติกล่าวกันนั้นมันเป็นเพียงแค่แนวคิดเบื้องต้นเท่านั้น แนวคิดเบื้องต้นก็แบ่งออกเป็นเก้าระดับ แต่ละระดับจะให้พลังความแข็งแกร่งเพิ่มมาหนึ่งมังกรโบราณ แน่นอนว่าเมื่อมีแนวคิดเบื้องต้นก็ย่อมต้องมีแนวคิดขั้นกลางตามมาเป็นธรรมดา แนวคิดขั้นกลางเป็นแนวคิดที่ผู้ฝึกยุทธระดับหลอมรวมธรรมชาติจะทำความเข้าใจกันเป็นส่วนใหญ่ หากผู้ฝึกยุทธอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่เก้าอยากจะทะลวงไปยังด่านหลอมรวมธรรมชาติผู้ฝึกยุทธคนนั้นจำต้องทำความเข้าใจแนวคิดเบื้องต้นระดับเก้าให้ได้ถ่องแท้ จนสามารถทำความเข้าใจแนวคิดขั้นกลางได้ซะก่อน หากไม่สามารถผ่านเงื่อนไขนี้ได้ย่อมไม่อาจทะลวงไปยังด่านหลอมรวมธรรมชาติได้ และแนวคิดขั้นกลางเองก็คล้ายคลึงกับแนวคิดเบื้องต้น ซึ่งแบ่งออกเป็นเก้าระดับอีกเช่นกัน แนวคิดขั้นกลางระดับแรกมีความแข็งแกร่งเปรียบได้กับยี่สิบเงาร่างมังกรโบราณ หลังจากนั้นทุกระดับที่ก้าวหน้าจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้ระดับละสิบเงาร่างมังกรโบราณ นั่นทำให้แนวคิดขั้นกลางระดับเก้าจะมีความแข็งแกร่งเทียบเทียบเท่าหนึ่งร้อยเงาร่างมังกรโบราณ และถ้าหากผู้ฝึกยุทธระดับหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เก้าอยากจะตัดผ่านไปยังด่านผันแปรธรรมชาติทั้งหลายก็ต้องกระทำเหมือนเดิมนั่นคือต้องทำความเข้าใจให้มากพอจนสามารถพัฒนาแนวคิดขั้นกลางระดับเก้าให้กลายเป็นแนวคิดขั้นสูงระดับหนึ่งเสียก่อน แนวคิดขั้นสูงคือชื่อของแนวคิดที่ฝึกยุทธระดับผันแปรธรรมชาติส่วนใหญ่มักพยายามทำความเข้าใจกัน แนวคิดขั้นสูงระดับที่หนึ่งมีความแข็งแกร่งเทียบเท่าสองร้อยเงาร่างมังกรโบราณ หลังจากนั้นทุกระดับที่ก้าวหน้าจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้ระดับละหนึ่งร้อยเงาร่างมังกรโบราณ และนั่นทำให้แนวคิดขั้นสูงระดับเก้า มีความแข็งแกร่งเทียบเท่าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์เงาร่างมังกรโบราณ กล่าวได้ว่าแนวคิดขั้นสูงนั้นทรงพลังและเหนือกว่าแนวคิดขั้นกลางรวมถึงแนวคิดเบื้องต้นอย่างมหาศาล และเมื่อผู้ฝึกยุทธสามารถฝึกฝนจนเข้าใจแนวคิดขั้นสูงระดับหนึ่งแล้วในส่วนลึกของจิตใจจะก่อเกิดเศษแนวคิดขึ้นมาและเศษแนวคิดที่ว่านี้หากกล่าวไปก็คงคล้ายๆกับแก่นสัตว์อสูรอันเป็นเม็ดพลังของมัน เศษแนวคิดนั้นเป็นอะไรที่กักเก็บบรรจุความเข้าใจของผู้ฝึกยุทธคนนั้นๆเอาไว้และเศษแนวคิดที่ผู้ฝึกยุทธมีในร่างก็จะมีระดับเดียวกันกับความเข้าใจในแนวคิดขั้นสูงที่ได้ทำความเข้าใจเอาไว้ แน่นอนถ้าเข้าใจสองแนวคิดขั้นสูงก็ย่อมมีสองเศษแนวคิดในตัว โดยมากแล้วผู้ฝึกยุทธที่มีเศษแนวคิดเหล่านี้มักจะอยู่ในระดับพลังผันแปรธรรมชาติและเมื่อตัวตนเหล่านี้ถูกสังหารลงไปต่อให้มันจะยากจนข้นแค้นแสนสาหัสขนาดไหนหรือไม่มีแหวนมิติอะไรติดตัวเลย อย่างน้อยๆผู้สังหารยังสามารถชิงเศษแนวคิดของพวกมันออกมาได้และยังเป็นสิ่งที่มีค่านัก เรียกได้ว่าเศษแนวคิดก็คือการตกผลึกของแนวคิดที่ตัวตนระดับผันแปรธรรมชาติเข้าใจ และหากเศษแนวคิดนี้ตกไปอยู่ในมือผู้ฝึกยุทธที่ทำความเข้าใจในแนวคิดประเภทเดียวกันผู้ฝึกยุทธคนนั้นๆก็สามารถพึ่งพามันและเพิ่มความรวดเร็วในการทำความเข้าใจแนวคิดประเภทนั้นๆของตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ทำให้ระดับพลังของใครเพิ่มพูนขึ้นอย่างพุ่งพรวดทะลุฟ้าก้าวกระโดดในคราวเดียวแต่มันก็ช่วยลดระยะเวลาและทำให้ผู้ฝึกยุทธสามารถทำความเข้าใจในแนวคิดประเภทนั้นเร็วขึ้นมาก แนวคิดน้ำแข็งที่หานเฉวียนได้ใช้ในตอนนี้มันน่าจะเป็นแนวคิดน้ำแข็งขั้นกลางนอกจากนี้ดูเหมือนจะมีระดับเจ็ดหรืออาจจะสูงกว่านั้นอาศัยความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดต้วนหลิงเทียนสามารถอนุมานระดับพลังของแนวคิดน้ำแข็งที่หานเฉวียนได้ใช้ออกได้อย่างคร่าวๆแนวคิดขั้นกลางระดับเจ็ดนั้นมันมีความแข็งแกร่งเทียบเท่าแปดสิบเงาร่างมังกรโบราณ ความแข็งแกร่งของหานเฉวียนได้นับว่าทำให้ต้วนหลิงเทียนตะลึงไม่น้อยและนี่ยังเป็นเพียงความแข็งแกร่งจากพลังแห่งแนวคิดเท่านั้นยังไม่ได้นับรวมระดับพลังบ่มเพาะของนาง หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนฟื้นความรู้สึกแล้วเขาก็ไม่ได้บ่มเพาะพลังต่อแต่ล้วงไปหยิบเจ้าเสี่ยวจินจากใต้แขนเสื้อออกมาถือไว้ เจ้าตัวน้อยนี่ก็กำลังตั้งใจบ่มเพาะพลังอยู่เหมือนกันงั้นเหรอเมื่อเห็นว่าร่างเจ้าเสี่ยวจินหลับตาแน่นิ่งโดยไม่ขยับต้วนหลิงเทียนก็ส่ายหัวออกมาพร้อมยิ้ม ไม่ต้องกล่าวถามเลยสำหรับต้วนหลิงเทียนแล้วการได้เจอกับเจ้าเสี่ยวจินอีกครั้งหลังจากที่ต้องพลัดหลงกันไปซะนานแบบนี้แน่นอนว่าเขารู้สึกมีความสุขนัก และเรื่องที่ทำให้ต้วนหลิงเทียนต้องประหลาดใจไม่น้อยก็คือการที่เจ้าตัวน้อยนี่สามารถตัดผ่านไปยังด่านอย่างรู้ธรรมชาติได้แล้วกระทั่งยังสามารถเข้าใจแนวคิดสายฟ้าขั้นที่สองได้อีกด้วย หลังจากที่เขาค่อยๆวางเจ้าเสี่ยวจินให้มันนอนดีๆแล้วต้วนหลิงเทียนก็เดินไปยังไหล่ของพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรก่อนจะทอดสายตามองออกไปด้านหน้า เบื้องหน้าของต้วนหลิงเทียนตอนนี้เป็นแผ่นดินอันกว้างใหญ่ด้านหลังก็ยังคงเป็นแผ่นดินอันกว้างใหญ่ทว่าสุดเส้นขอบฟ้าเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนกลับเริ่มเห็นสีน้ำเงินลางๆแต่ด้วยความไกลห่างจึงทำให้เห็นไม่ค่อยชัดทว่าต้วนหลิงเทียนกลับคุ้นๆภาพเช่นนี้อยู่บ้าง นั่นมัน พื้นน้ำอย่างนั้นเหรอต้วนหลิงเทียนพึมพำความคิดในใจออกมา ไม่กี่วันต่อมาเมื่อต้วนหลิงเทียนมองไปยังสีน้ำเงินที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆในที่สุดเขาก็ยืนยันได้เสียทีเป็นผืนน้ำจริงๆด้วย ไกลสุดสายตายามนี้คือท้องทะเลอันยิ่งใหญ่สุดไพศาลมองไปแทบไม่รู้ว่าที่แท้แล้วสิ่งไหนผืนน้ำสิ่งไหนผืนฟ้า คำกล่าวที่ว่าจุดบรรจน้ำกับฟ้าสีละไม้ยากจะแยกภาพเบื้องหน้าข้าคงใช้อธิบายได้ดีที่สุด ต้วนหลิงเทียนคิดในใจ แล้วอีกหนึ่งวันหนึ่งคืนก็ผ่านพ้นไปอย่างเงียบงัน ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนที่มาหยุดยืนอยู่ตรงไหล่ของพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรก็สัมผัสได้ถึงลมทะเลเหนียวๆที่โบกพัดเข้ามาพร้อมยังมีกลิ่นเกลือที่คุ้นเคยโชยแต่จมูก นี่เป็นครั้งแรกเลยสินะที่ข้าได้เห็นทะเลอีกครั้งตั้งแต่มาอยู่โลกนี้ต้วนหลิงเทียนลอบทอดถอนใจก่อนจะเหม่อมองไปยังทะเลกว้างไกลสุดลูกหลูกตา ทวีปเมคาล่องนั้นก็ตั้งอยู่ภายในเขตแดนทะเลไร้สิ้นสุดและนี่คือสิ่งที่ต้วนหลิงเทียนได้พบจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด แม้กระทั่งจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่ถือครองพลังบ่มเพาะขีดขั้นจักรพรรดิเองก็ยังไม่กล้าที่จะออกเดินทางท่องไปในทะเลไร้สิ้นสุดไกลๆไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าอีกฝั่งของฟากฟ้าและผืนน้ำกว้างใหญ่สุดไพศาลนี้คืออะไร บางทีมันอาจจะเป็นผืนน้ำอันไร้สิ้นสุดหรืออาจบางทีจะมีทวีปอื่นบางทีอาจจะเป็นสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยภยันตรายที่แม้แต่จอมยุทธระดับจักรพรรดิก็มิอาจรับมือได้ ไม่นานหลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็เห็นว่ากระบี่หยกที่นำทางเบื้องหน้าพลันเปลี่ยนทิศทางและลดระดับลงมาปลายออยอยู่เหนือห้วงสมุทร หืมขุมทรัพย์ของราชันกระบี่นี่คงไม่ไปสร้างไว้ในส่วนลึกของห้วงสมุทรหรอกนะ ตอนนี้มีคนอดไม่ได้ที่จะร้องออกมาด้วยความวิตก ดูนั่นกระบี่หยกหยุดแล้วตอนนี้เองมีเสียงตะโกนด้วยความประหลาดใจดังออกมา ต้วนหลิงเทียนเองก็หันไปชมดูเช่นกันตอนนี้กระบี่หยกที่พุ่งมาไม่หยุดหย่อนได้หยุดนิ่งกลางอากาศแล้ว ตอนนี้พยัคฆ์อัคคีไตรเนตรก็หยุดร่างรอคอยด้วยเช่นกัน พร้อมกันนั้นหานเฉวียนในและเจ้าเสี่ยวจินที่นั่งบ่มเพาะพลังก็ออกจากภวังค์บ่มเพาะลืมตาตื่นขึ้นมาเช่นกัน จี๊ดจี๊ดเจ้าหนูน้อยค่อยๆลืมตาปรือๆของมันออกมาหันซ้ายหันขวาพักหนึ่งค่อยพุ่งร่างเป็นเส้นแสงสีทองมาหยุดบนไหล่ต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะหันไปชมดูทิวทัศน์รอบๆอย่างตื่นตาตื่นใจ พี่ใหญ่หลิงเทียนพวกเรามาถึงแล้วหรือหานเฉวียนนี่เองก็พุ่งร่างมาหยุดข้างต้วนหลิงเทียนเช่นกันสองตาจับจ้องไปยังกระบี่หยกที่ลอยค้างเบื้องหน้า กระบี่หยกที่หยุดลอยค้างอยู่ครู่ต่อมาก็เริ่มสั่นไหวหมุนไปหมุนมา กระแสพลังสีแดงยังเริ่มแผ่ซ่านออกมาจากตัวกระบี่ ฟอฟอตอนนี้เองเจ้าอสรพิษน้อยทั้งสองก็โผล่หัวออกมาจากแขนเสื้อของหานเฉวียนในพวกมันชูคอพร้อมแลบลิ้นหันมองไปรอบๆเช่นกัน ทันใดนั้นเองกระบี่หยกที่หมุนคว้างราวจะหาทิศทางก็หยุดลงพร้อมพุ่งออกไปทันใด ซุ่มมม กระบี่หยกกระพริบวูบเป็นลำแสงพุ่งลงไปยังผืนน้ำกว้างใหญ่ กระบี่หยกพุ่งดิ่งฉับไวทะลวงผืนสมุทรจมจ่อมลงไประลอกน้ำพลันกำจายออกมาเป็นวงก่อเกิดคลื่นรุนแรงซัดสาดออกไปหยาดน้ำที่พุ่งสวนขึ้นมายังสาดกระเซ็นต้องแสงอัสดงระยิบระยับ เหมียวใหญ่ดำลงไปอย่าลืมใช้ม่านพลังงานต้นกำเนิดป้องกันพวกเราไว้ด้วยหานเฉวียนได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงไม่แยแส พยัคฆ์อัคคีพยักหน้ารับรู้ก่อนจะดำดิ่งลงไปท้องทะเลทันที พร้อมกันนั้นไอพลังสีขาวราวน้ำนมก็ค่อยๆก่อเกิดขึ้นทั่วร่างของพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรก่อนจะคลุมครอบตัวมันไว้ราวกับฟองอากาศ แน่นอนว่านี่คือม่านพลังงานต้นกำเนิดของมัน จังหวะที่พยัคฆ์อัคคีไตรเนตรพุ่งทะลวงผ่านผิวน้ำมันเองก็ก่อให้เกิดระลอกคลื่นใหญ่โตซัดออกไปเป็นวงเช่นกัน น้ำทะเลยังแทงสวนขึ้นมาราวกับหอกแหลมหมายทะลวงแผ่นฟ้า ด้วยมีม่านพลังงานต้นกำเนิดคลุมครอบป้องกันเอาไว้หานเฉวียนในต้นหลิงเทียนจึงไม่ได้โดนน้ำสาดกระเซ็นให้เปียกแต่อย่างใด ท้องทะเลเบื้องหน้าและรอบๆถูกแหวกแยกออกด้วยม่านพลังงานต้นกำเนิดทำให้ต้นหลิงเทียนรู้สึกราวกับอยู่กันคนละโลกอย่างแท้จริง ตรงนั้นทันใดนั้นเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดก็ดังขึ้นใต้น้ำ เป็นอาวุโสหูที่มาพร้อมกันกับตงหมิงมองเห็นกระบี่หยกดำดิ่งลึกลงไปในทะเล พยัคฆ์อัคคีไตรเนตรเองก็พุ่งติดตามไปอย่างไม่รอช้า เพียงเวลาไม่นานกลุ่มต้วนหลิงเทียนก็ดำลงมาลึกจากผิวน้ำไม่น้อย ด้วยดิ่งลึกลงมาเช่นนี้สภาพทัศนวิสัยยังแลคล้ายเวลากลางคืนมองไปรอบทิศล้วนพบเจอแต่ความมืดมิดทว่าไม่นานปลาและสิ่งมีชีวิตประหลาดเรืองแสงก็ค่อยปรากฏมาให้เห็นไกลๆด้วยม่านพลังงานต้นกำเนิดของพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรที่ตัวมหึมากล่าวไปยังคล้ายหลอดไฟดวงใหญ่ส่องแสงนำทางยามค่ำคืนอยู่บ้าง แน่นอนว่ากลุ่มคนที่เหลือก็กางม่านพลังงานต้นกำเนิดออกมาครอบตัวในขณะดำดิ่งสู่ท้องทะเลเช่นกัน นี่น่าหรือใต้ทะเล ต้วนหลิงเทียนหันมองชมดูภาพรอบๆอันเป็นใต้ทะเลลึกที่มืดมิดอย่างสนใจ เขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดมากมาย บางตัวก็ห้าวหาญพุ่งมาหมายทำร้ายโดยไม่ได้ประมาณตน อย่างไรก็ตามสัตว์อสูรใต้ทะเลเหล่านั้นก็สิ้นท่าภายใต้กรงเล็บของพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรรวมถึงผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆไม่นานตอนนี้ใต้ทะเลลึกก็เต็มไปด้วยโลหิตสัตว์อสูรและสัตว์ดุร้ายต่างๆก็แห่กันตามกลิ่นโลหิตมาไม่ขาดสายกลายเป็นระลอกสัตว์อสูรที่คล้ายจะไร้วันจบสิ้น ที่นี่ไม่มีสัตว์อสูรปีศาจบ้างงั้นหรือในขณะที่จับจ้องมองไปยังซากสัตว์อสูรและสัตว์ดุร้ายต้วนหลิงเทียนก็ประหลาดใจเล็กน้อยที่ไม่มีสัตว์อสูรปีศาจอยู่เลย หากมีสัตว์อสูรปีศาจอยู่จริงด้วยกลิ่นคาวเลือดขนาดนี้พวกมันสมควรตามกลิ่นมาจนเจอแล้ว พี่ใหญ่หลิงเทียน ที่นี่แน่นอนว่ามีสัตว์อสูรปีศาจอยู่แต่ท่านอย่าได้ลืมว่าสัตว์อสูรปีศาจมีสติปัญญาไม่ต่างอะไรไปจากมนุษย์ พวกมันย่อมสัมผัสกลิ่นอายพลังของเจ้าเหมียวใหญ่ได้แต่ไกลหากพวกมันอ่อนด้อยกว่าพวกมันจะเข้ามาตกตายทำอะไร หานเฉวียนในส่ายหัวพร้อมยิ้มบางๆต้วนหลิงเทียนเข้าใจได้ในทันใดเขาก็ลืมไปเสียสนิทว่าเจ้าพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรนี่จะอย่างไรก็มีระดับหยั่งรู้ธรรมชาติขั้นที่เก้านั่นนับว่าน่าเกรงขามไม่น้อย สัตว์อสูรปีศาจธรรมดาย่อมไม่กล้าหาเรื่องมันแน่นอน แต่จะอย่างไรนี่ก็นับว่าเป็นเขตทะเลชั้นนอก ถึงแม้จะมีสัตว์อสูรปีศาจอยู่แต่อย่างมากพวกมันก็มีเพียงระดับหยั่งรู้ธรรมชาติ หากพวกเรายังมุ่งหน้าเข้าสู่เขตทะเลชั้นในย่อมมีโอกาสได้พบพานสัตว์อสูรปีศาจหลอมรวมธรรมชาติหานเฉวียนได้กล่าว เฉวียนได้ดูเหมือนเจ้าจะคุ้นคุเยกับห้วงสมุทรนี่ไม่น้อยเลยนี่ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยความสงสัย เพราะเขาสังเกตเห็นว่าในขณะที่หานเฉวียนได้กล่าวแนะนำเกี่ยวกับทะเลไร้สิ้นสุดนี้นางกลับกล่าวออกมาด้วยความคุ้นเคย ตอนที่ข้ายังเด็กอยู่ท่านพ่อมีอนุญาตให้ข้าได้ออกไปเที่ยวเล่นที่ใด ข้าจึงได้แต่ขอให้ชิงหนูพาข้ามาเล่นน้ำ หน้าหานเฉวียนได้เผยให้เห็นถึงความเหงาและความเศร้าหมองก่อนจะถอนหายใจ หลังจากผ่านไปไม่นานทะเลไร้สิ้นสุดแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในวัยเด็กของข้าซะแล้ว เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ความเศร้าหมองของหานเฉวียนนี่ก็สลายหายไปทันใดข้ายังเคยได้ยินมาจากชิงหนูอีกด้วยว่าในเขตทะเลชั้นในนั้น มีสัตว์อสูรปีศาจระดับผันแปรธรรมชาติหรือที่เรียกกันว่าปีศาจอยู่เต็มไปหมดและหากผู้ใดคิดจะไปยังพื้นที่ส่วนกลางของเขตทะเลชั้นในยังมีโอกาสเจอราชันปีศาจกระทั่งจักรพรรดิปีศาจ ราชันปีศาจจักรพรรดิปีศาจมุมปากของต้วนหลิงเทียนกระตุกขึ้นมาทันที จากข้อมูลที่เขาได้รับมาจากความทรงจำของจักรพรรดิปีศาจนั้น ย้อนกลับไปปีนั้นตอนที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดยังมีชีวิตอยู่ตัวมันก็ได้เข้าไปยังเขตทะเลชั้นในของทะเลไร้สิ้นสุดและมันก็ได้พบพานกับราชันปีศาจและจักรพรรดิปีศาจถึงสามตัว หนึ่งในจักรพรรดิปีศาจนั้นยังมีระดับพลังสูสีกับตัวจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ด้วยเหตุนี้จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดจึงบังเกิดความหวั่นหวาดต่อทะเลไร้สิ้นสุดและด้วยความไม่รู้ว่าจะมีตัวตนใดที่น่ากลัวอยู่อีกบ้าง ในที่สุดจักรพรรดิกลับขาติมาเกิดก็เลือกที่จะถอยหลังกลับ บางทีตอนนั้นหากจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดยังดันทุรังเดินทางต่อเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในของทะเลไร้สิ้นสุดก็มีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเผชิญหน้ากับจักรพรรดิปีศาจที่น่าเกรงขามและแข็งแกร่งยิ่งกว่ามัน นี่คงทำให้จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดบังเกิดความหวั่นกลัวสินะสำหรับต้วนหลิงเทียนแล้วทางที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเลือกก็นับว่าฉลาดไม่น้อย ตงหมิงที่ยืนอยู่ไม่ไกลย่อมได้ยินคำกล่าวของหานเฉวียนในเช่นกันนั่นทำให้สีหน้ามันซีดลงด้วยความหวาดกลัว นี่เป็นครั้งแรกที่มันได้รับรู้ว่าท้องทะเลน่ากลัวขนาดไหน ตอนแรกตัวมันก็คิดว่าตัวตนระดับผันแปรธรรมชาตินั้นจะมีแต่ที่ดินแดนรอบนอกเท่านั้น แต่ไม่คิดมั่นเลยว่าในทะเลก็มีด้วย สู้มอมอมอ กระบี่หยกพุ่งแหวกฝ่านำทางเบื้องหน้ากลุ่มต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆพุ่งร่างตามมาด้านหลัง ปกติแล้วทะเลลึกเช่นนี้สมควรสงบสุขทว่าด้วยการมาของกลุ่มต้วนหลิงเทียนความสงบสุขที่ว่าพลันสลายหายไป ตลอดระยะทางที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยพืชน้ำและปะการังเรืองแสงที่ลอยล่องอยู่ใต้ทะเลลึกอย่างพิดาร และพวกมันก็ต่างเปล่งแสงเรืองรองเสียจนทำให้ทุกผู้คนรวมถึงต้วนหลิงเทียนบังเกิดความแสบตาอยู่บ้าง กระบี่นี้ยังจะดำลึกลงไปอีกเหรอคิ้วต้วนหลิงเทียนโค้งขึ้นทันใด เพราะเขาสังเกตเห็นว่าในบรรดาผู้ฝึกยุทธอีกสิบเอ็ดคนที่อยู่นอกม่านพลังงานต้นกำเนิดของพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรนั้นม่านพลังงานต้นกำเนิดของแต่ละคนเริ่มกระเพื่อมสั่นไหวอย่างรุนแรงแล้วยิ่งผู้ที่มีระดับพลังบ่มเพาะอ่อนได้ยิ่งสั่นไหวรุนแรง ยิ่งดำดิ่งลึกลงไปมากเท่าไรแรงดันน้ำก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเท่านั้น พวกเจ้าทั้งหมดเข้ามาเถอะหลังจากที่ผ่านไปอีกครู่หนึ่งเมื่อต้วนหลิงเทียนสังเกตเห็นว่าม่านพลังงานต้นกำเนิดของทั้งหมดแทบจะสิ้นสลายเขาจึงกล่าวออกมาให้ทั้งหมดได้ยิน และเมื่อได้ยินคำกล่าวของต้วนหลิงเทียนทุกคนรู้สึกเสมือนได้ยกภาระอันหนักอึ้งที่กดทับไว้บนไหล่ออกไป ทั้งหมดรีบพุ่งร่างแทรกม่านพลางๆต้านต้านกำเนิดของพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรก่อนจะลงมาหยุดยืนบนแผ่นหลังของมัน ขอบคุณเจ้ามากทุกคนหันมามองต้วนหลิงเทียนพร้อมกล่าวคำขอบคุณออกมา ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับอย่างเฉยเมยและไม่ได้สนใจอะไร แน่นอนว่าทั้งหมดไม่มีใครคิดโกรธเพราะพวกมันยังต้องพึ่งพาพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรดังนั้นพวกมันจึงไม่กล้าไม่พอใจอะไร นอกจากนี้กระทั่งขากลับพวกมันก็ยังคงต้องพึ่งพาพยัคฆ์อัคคีไตรเนตรเช่นกัน ดังนั้นพวกมันยังจำเป็นต้องขอความช่วยเหลืออีกครั้ง เมื่อพวกมันคิดถึงเรื่องราวประการนี้ขึ้นมาพวกมันย่อมไม่กล้าไม่พอใจอะไร พวกเรามาถึงก้นทะเลแล้วชายชราชุดสีครามได้กล่าวออกมาเมื่อเห็นกระบี่หยกที่อยู่ด้านหน้าได้หยุดลง และตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นว่ากระบี่หยกที่หยุดลงเบื้องหน้ามันเริ่มหมุนคว้างอีกครั้งราวกับมันกำลังค้นหาทางไปยังขุมทรัพย์ราชันกระบี่ ก้นทะเลนับว่ามีภาพและฉากอันงดงามตระการตามากมายมันดูประหลาดพิสดารและยากจะพบเห็นภาพเช่นนี้บนผืนแผ่นดิน ซูม ทันใดนั้นกระบี่หยกก็หยุดลงและเริ่มพุ่งออกไปยังทิศทางหนึ่งอีกครั้ง ทุกๆที่ที่กระบี่หยกพุ่งไปกลุ่มของต้วนหลิงเทียนก็พุ่งตามติดไม่ห่างทำให้บังเกิดเป็นภาพงดงามราวทะเลแหวกหนึ่งเส้นแสงที่ส่องสว่างราวกลางวันตัดผ่านห้วงทะเลอันมืดมิดที่เป็นดั่งรัตติกาลไร้สีสัน ครู่ต่อมาเบื้องหน้าของกลุ่มต้วนหลิงเทียนก็ปรากฏภาพภูเขาใต้ทะเลขึ้นไกลตาและมันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อระยะทางหดสั้นลง ภูเขาใต้ทะเลนี้มีความสูงหลายร้อยเมตรล่างสุดตรงตีนภูเขาก็มีประตูขนาดใหญ่บานหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ ประตูนี้แลดูโบราณนักคล้ายมันจะผ่านเวลามานับพันๆปีและถึงมันจะตั้งอยู่ใต้ทะเลลึกเช่นนี้ตัวประตูก็ไม่ได้สึกกร่อนผุพังหรือโดนน้ำกัดเซาะแต่อย่างใดเห็นได้ชัดว่าทำมาจากวัสดุที่ไม่ธรรมดาพอสมควร เมื่อกระบี่หยกมาถึงหน้าประตูมันก็หยุดลงก่อนที่จะหม่นแสงและร่วงหล่นลงไปที่พื้น พวกเรามาถึงแล้วประกายตาของหลายคนเรืองวูบขึ้นมาทันใด นี่น่าเหรอประตูสู่ขุมทรัพย์ราชันกระบี่ใจต้วนหลิงเทียนเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยขณะมองไปยังประตูทางเข้าขุมทรัพย์เบื้องหน้า ข้าละสงสัยนักว่าราชันกระบี่นี่จะทิ้งสมบัติอะไรไว้บ้าง มันถึงได้ลึกลับซับซ้อนนัก ถึงขนาดต้องนำมาปิดผนึกซุกซ่อนไว้ยังก้นทะเลลึกเช่นนี้